เป็นไปตามความคาดหมายค่ะที่ศาลรัฐธรรมนูญมีมติรับคำร้องพิจารณายุบพรรคก้าวไกลแล้วค่ะโดยในวันนี้นะคะศาลรัฐธรรมนูญได้มีการประชุมปรึกษาคดีกรณีคำร้องของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.ในฐานะนายทะเบียนพรรคการเมืองยื่นคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยเพื่อมีคำสั่งยุบพรรคก้าวไกลกรณีมีหลักฐานอันควรเชื่อว่าพรรคก้าวไกลมีพฤติการกระทำการล้มล้างการปกครองตามระบอบประชาธิปไตยตามมาตรา เก้าสิบสอง รวมทั้งขอให้ศาลรัฐธรรมนูญเพิกถอนสิทธิ์ของกรรมการบริหารพรรคก้าวไกลในการสมัครรับเลือกตั้งจดทะเบียนพรรคการเมืองใหม่หรือเป็นกรรมการบริหารพรรคการเมืองหรือมีส่วนร่วมในการจัดตั้งพรรคการเมืองขึ้นใหม่ภายในกำหนด สิบ ปีด้วยซึ่งศาลรัฐธรรมนูญนะคะพิจารณาโดยการอภิปรายแล้วเห็นว่านายทะเบียนพรรคการเมืองมีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าพรรคก้าวไกลกระทำการตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองจริงโดยให้พรรคก้าวไกลนะคะยื่นชี้แจงข้อกล่าวหาต่อศาลรัฐธรรมนูญภายใน สิบห้า วันนับแต่วันที่ได้รับสำเนาคำร้องโดยกรณีดังกล่าวนะคะสืบเนื่องมาจากคำวินิจฉัยเดิมของศาลรัฐธรรมนูญค่ะที่มีคำวินิจฉัยชี้ขาดว่าการกระทำของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลในขณะนั้นและพรรคก้าวไกลนะคะเข้าข่ายล้มล้างการปกครองกรณีการนำการแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง มาเป็นนโยบายหาเสียงที่ทำให้กกต.เนี่ยก็ได้นำคำวินิจฉัยดังกล่าวนั้นมายื่นคำร้องเพิ่มเติมต่อศาลรัฐธรรมนูญค่ะทางด้านคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกลเนี่ยมองว่ากระบวนการที่ศาลรัฐธรรมนูญให้เวลา สิบห้า วันในการชี้แจงนั้นก็เป็นกระบวนการตามปกตินะคะแต่ทางพรรคก้าวไกลได้เตรียมการมาพอสมควรก่อนหน้านี้แล้วค่ะหลังสงกรานต์เนี่ยจะแถลงต่อสู้คดีทั้งในศาลและต่อสาธารณะด้วยโดยมีหลักฐานข้อโต้แย้งทางกฎหมายและข้อเท็จจริงประกอบค่ะหัวหน้าพรรคก้าวไกลยืนยันว่าจะเดินหน้าต่อสู้อย่างเต็มที่ค่ะโดยขออย่าเพิ่งไปสรุปว่าคดีนี้ผลจะเป็นอย่างไรนั่นก็เป็นท่าทีของคุณชัยธวัฒน์ค่ะซึ่งก็น่าจับตานะคะจากนี้ไปค่ะ สิบห้า วันนะคะถือเป็นเฮือกสุดท้ายของพรรคก้าวไกลค่ะซึ่งก็น่าจับตาค่ะแถลงใหญ่ของพวกเขานั้นจะส่งผลต่อปฏิกิริยาทางการเมืองกับมวลชนของเขาหรือว่าด้อมส้มอย่างไรนะคะรวมทั้งบรรดาสมาชิกหรือว่าสสของพรรคนั้นจะยังอยู่กับพรรคอย่างเหนียวแน่นหรือไม่ค่ะ